สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัส พันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผมก็4สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์บนฝ่ามือของคนมีโชค ก็เดี๋ยวให้ดูชีตนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม สัญลักษณ์ของ คนมีโชคสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของคนมีโชคคืออะไร สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของคนมีโชคเนี่ยอย่างแรกที่ความจริงเนี่ยมันเกิน4สัญลักษณ์นะมันมีประมาณ5สัญลักษณ์ที่ผมพูดเนี่ยแต่เรามาพูดถึงสัญลักษณ์แรกที่ ดูง่ายๆก่อน คุณสามารถดูได้ง่ายๆเลยคือสัญลักษณ์รูปเดี๋ยว ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนทำไมผมถึงวาด2อันความจริงหมึกมันเกือบหมดผมก็เลยวาดออกมานี่หมึกมันมี หมึกแดงมันจะหมดก็เลยวาดใหม่เผื่อคุณไม่เห็นแต่พอดูกล้องมันก็เห็น จริงๆสัญลักษณ์รูปปลาเนี่ยปลาตะเพียนเนี่ย มันคือสัญลักษณ์ที่ ขึ้นตรงไหนของมือ ไม่ว่าจะขึ้นเนี่ยให้ดู ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนินไหนอะเนินทั้งหมดอะไม่ว่าจะเนินเนปจูนเนินศุกร์เนินพุธเนินพฤหัส มันดีทั้งหมด หมายถึงว่ามันช่วยเสริมเนินนั้นให้ดีขึ้นแม้กระทั่งที่แบบว่า ไปทับสัญลักษณ์อะไร มันก็ดี มันจะบวกพลังของเนินเนินนั้นให้ดีขึ้น ไม่ทายร้ายถ้ามันขึ้นไม่ทายร้ายทายดีอย่างเดียว จึงบอกว่าถ้าไปอยู่ที่เนินไหนของฝ่ามือ ตรงไหนด้วยซ้ำนะตรงไหนของฝ่ามือคือดีทั้งหมด อยู่เนินไหนก็บ่งบอกแบบ ก็บอกความหมายบวกความหมายของเนินตรงนั้นเนี่ยให้ ดีขึ้นไปก็บวกความหมายที่ดีของเนินนั้นด้วยนะเช่นสมมุติว่าถ้ามันไปอยู่เนี่ยสมมุติว่าอยู่ในหลักฐานนะอยู่ในหลักฐานแสดงว่า หลักฐานดี หรือบางทีก็จะบอกว่าคุณมีหลักฐานหรือบางทีมันเพิ่มพูนหลักฐานได้ด้วยเช่นสมมุติว่าต้องบวกก่อนนะทำไมผมเน้นเนินหลักฐานก่อน อันนี้สมมติว่านี่ไปอยู่นี่นะมันบอกว่าถ้าเป็นเนินนี่คือเนินหลักฐานนะถ้าไปอยู่ที่เนินหลักฐานมันบ่งบอกว่า ตอนแรกอาจจะลำบากในเรื่องหลักฐานก่อนแต่ว่าอย่างเช่นสมมติคุณต้องกู้หนี้ยืมสินเขาไปต่อหลักฐานที่สมมติกู้เงินมาซื้อคอนโดอะไรต่างๆเนี่ยแหละหรือบางทีก็อาจจะไปขยายหลักฐานมากขึ้นแต่ว่าตอนแรกเป็นหนี้สมมุตินะตอนแรกไม่ต้องสมมุติหรอกก็เป็นหนี้แต่ว่าพอต่อไปต่อไปจะเริ่มปลดหนี้ได้แล้วก็มีหลักฐานอาณาจักรที่ใหญ่ขึ้น มันเป็นเส้นบวกเส้นส่งเสริมให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นอยู่เนินไหนดีหมดแต่ถามว่าถ้าไปอยู่เนินร้ายล่ะถามว่าเนินไหนเนินร้ายล่ะแทบจะไม่มีเนินร้ายเลยเพราะมันทายดีมันต้องเปลี่ยนจากร้ายเป็นดี มันเป็นแบบนี้อันนี้พอเข้าใจนะ สรุปว่าเนินเนี่ยไอ้ปลาตะเพียนเนี่ยไปอยู่ที่ไหนคือทายดี แล้วบวกความหมายของเนินนั้นๆเช่นไปอยู่เนินพฤหัสก็ทายความหมายของเนินพฤหัสไปอยู่ที่เนินหลักฐานก็ทายความหมายของเนินหลักฐานแล้วบวกส่งเสริมไป แต่วันนี้ที่สำคัญคือผมจะมาพูดถึงกากบาทด้วยว่ามันเป็นยังไงเพราะว่ามันคือเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง แล้วต่อไปเราจะมาพูดกัน สัญลักษณ์ ดวงตานักปราชญ์ ดวงตานักปราชญ์อยู่ตรงนี้ตรงนิ้วโป้งนี้ ดวงตานักปราชญ์คนที่เก๋าเกม คนมีโชคเนี่ยผมจะบอกว่าต้องมีเซนส์ ดวงตานักปราชญ์มันบอกถึงวุฒิปัญญามันบอกถึงปัญญาญาณแสดงว่าคนคนนั้นมีปัญญาญาณ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะอ่านอะไรหรือศึกษาศาสตร์ไหนจะแตกฉานในศาสตร์นั้นง่าย และอย่างหนึ่งคนเก่าเกมบางทีไม่ได้เรียนจบอ่ะสมมติว่าคุณไม่ได้เรียนจบด็อกเตอร์คุณไม่ได้เรียนจบ บางคนไม่ได้เรียนจบแม้แต่มัธยมจบแค่ประถม4ประถม6พูดถึงใครนะกันไม่พูดนะแต่ผมจะบอกว่าพูดถึง ไม่พูดดีกว่านะคือจะบอกว่าบางคนเรียนไม่จบ จบแค่ป.4 แต่เป็นเจ้า พูดประมาณนี้ คือเป็นถึงแบบใหญ่โตอะบางคนก็มีหลักรายได้พันล้านหมื่นล้านบางคนเป็นแสนล้าน มีแล้วก็เมืองไทยมีใครลองไปนับดูนะ เพราะฉะนั้นคนเก๋าเกมคนที่มีปัญญาชั้นเซียนมากๆจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าคนที่มีปัญญาแบบส่วนใหญ่นะเวลาที่เขาจับขโมยจับคนร้ายพวกที่แบบว่าอะไรใหญ่ๆโตๆอ่ะ ผมใช้คำนี้นะว่าส่วนใหญ่เขาจับใคร เขาจับแต่พวกไหนแต่ว่าตัวใหญ่อ่ะ เป็นยังไง ผมก็จะพูดประมาณนี้พอเขาหนีรอดไปไหม ส่วนใหญ่พวกที่จับก็มีแต่ตัวเล็กๆเพราะถามว่าทำไมส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคนนะเพราะเขามีเส้นนี้ เขามีเส้นนี้หรือว่าเขาเรียกว่าสัญลักษณ์เราไม่เรียกว่าเส้นดวงตานักปราชญ์พวกนี้เก๋าเกม และต่อไปเรามาดูสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม ที่เนินพฤหัส หมายถึงตรงเนี้ยสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเนี่ยบางคนเป็นตารางหมากฮอตเลยนะบางคนเป็นตารางหมากฮอตก็คือเป็นตารางตรงเท้าเนินพฤหัสอยู่ตรงนิ้วชี้ ตรงเนี้ยใต้เนี้ย สี่เหลี่ยมเนี่ยถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเดี่ยวๆไม่ใช่ตารางหมากฮอตมันหมายถึงสัญลักษณ์แห่งการปกป้องคุ้มครอง แต่ถ้าเป็นตารางหมากฮอตก็เหมือนกันก็หมายถึงการปกป้องคุ้มครองและมันหมายถึงการป้องกันได้ด้วยทั้งคู่ มันหมายถึงโชคเรื่องอสังหาได้ด้วยไอ้โชคพวกเนี้ยเพราะว่าไอ้พวก สี่เหลี่ยมพวกนี้มันหมายถึงที่นาแปลงหรือว่าจำนวนไร่อะไรต่างๆหรือจำนวนบล็อกของอาณาเขตของคุณถ้ายิ่งมีเป็นแปลงๆ ไม่ใช่สิก็ยิ่งมีเป็นบล็อกๆพวกนี้ที่เป็นเหมือนตารางหมากฮอตอ่ะ มันยิ่งบอกว่าคุณมีที่นาเป็นไร่คุณมีที่นาเป็นแปลงหรือบางทีก็บ่งบอกว่าคุณมีอสังหาเยอะถ้ามันมีเป็นบล็อกๆนะมีเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นตารางหมากฮอต มันหมายถึงนี่โชคเรื่องอสังหาหรือความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้ทายอสังหาอย่างเดียว มันยังทายเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณได้ด้วยว่าคุณมีพลังที่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแบบว่า มีความมั่งคั่งเพียงไรเพราะฉะนั้นถ้าเนินตรงนี้ยิ่งใหญ่ เนินตรงนี้ยิ่งอูมเนินตรงนี้ยิ่งแบบมีพลังหรือว่าบางทีก็แบบมีสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ มันหมายถึงว่าคุณมีความมั่งคั่งในตัวเองและเรื่องอสังหาและยังหมายถึงว่ามีผู้ใหญ่บารมีผู้ใหญ่หนุนหลัง มันบ่งบอกอะไรหลายอย่างเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเนินนี้คือเนินแห่งความมั่งคั่ง ถ้าคุณจะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมศักดิ์สิทธิ์บนนี่เนินพฤหัสนะครับผม ถามว่าดูง่ายๆเลยว่าคนนั้นจะรวย แบบยั่งยืนนะต้องดูเนินพฤหัส แต่ก็ไม่ใช่บทสรุปทั้งหมดต้องดูเส้นอื่นด้วยซึ่งก็ไปดูคลิปของผมในหลายๆคลิปได้นะครับผม แล้วต่อไปเรามาดูเส้นกากบาทกลางฝ่ามือดีกว่า เส้นกากบาทกลางฝ่ามือหลายคนคงรู้แล้วว่ามันอยู่ตรงกลางเลยบางคนเป็นเส้นวาสนา เนี่ยเส้นวาสนามาจากตรงนี้ตัดกับแบบนี้เนี่ยเส้นวาสนาจะออกมาจากเนินจันทร์ตัดแบบนี้หรือจะออกมาจากตรงไหนก็แล้วแต่ ผมจะบอกว่าเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย อันนี้ก็ให้ดูรูปแล้วผมจะบอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือดูเผินๆนะ ชีวิต ต้องฝ่าฟันบางคนนะสมมุตินะ ไม่ต้องสมมุติหรอก บางคนชีวิต พิการแต่ยังเด็กหรือมีเรื่องอะไรที่แบบป่วยบ่อยตั้งแต่ยังเด็กก็เป็นไปได้บางคนมันมีเรื่องแปลกอ่ะบางคนเหมือนกับ ชอบศึกษาเรื่องลี้ลับบางคนเห็นวิญญาณเห็นอะไรบางคนได้กลิ่นแปลกๆแต่เด็ก ได้เสียงแปลก อะไรประมาณพวกนี้แต่ว่าชีวิตเขาตอนเป็นเด็กเนี่ยส่วนใหญ่นะ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน ผมไม่กล้าพูดว่าแน่นอนนะแต่มันจะมีเรื่องอะไรประเภทนี้แหละ แต่ว่า ผมจะบอกว่าไม่ว่าทั้งหมดทั้งมวล ถ้าคนที่มีเส้นกากบาท มาทางสายบุญหรือว่าเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางที ทำประโยชน์ในที่นี้คืออะไรก็คือช่วยเหลือสังคม หรือคุณจะทำบุญแบบไหนไม่จำเป็นอะไรแล้วแต่หรอกเช่นคุณช่วยเหลือสังคมคุณช่วยเกื้อกูลสังคมให้ดีขึ้น แล้วบุญตรงนั้นเนี่ยจะเชื่อเรื่องบุญหรือว่าจะเชื่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ว่า จะช่วยสังคมทำบุญหรือจะทำนุบำรุงศาสนาหรืออะไรแล้วแต่แล้วไปทางสายบุญพูดง่ายๆคือไปทางสายบุญทางสายเอื้อประโยชน์ต่อโลกใบนี้หรือว่าทำประโยชน์เพื่อใครหรือจะเป็นคนกตัญญูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรืออะไรแล้วแต่ แต่ว่าถ้ายิ่งทำประโยชน์มากมือนี้ กากบาทแบบนี้ จะเจริญแบบฉุดไม่อยู่ ประมาณนี้ครับ ก็จบไปทั้งหมด4สัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์แล้วแล้วก็แถมรูปปลาให้ด้วยรูปปลาเป็นสัญลักษณ์ที่ พูดง่ายๆคือสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแหละรูปปลาเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ตรงไหนของฝ่ามือมันจะช่วยเพิ่มอิทธิพล ให้มือนั้นยิ่งให้เนินนั้นยิ่งดีขึ้น โอเคนะครับผม ก็จบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมนะครับ ก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีtharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ไลน์ดีtharush256นะครับผมก็ หรือจะเป็น Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ก็ได้ ก็มี2ช่องทาง Line tharush256กับ Line OA Line tharush256นี่เป็น เพื่อนกันก็เป็น Line ID นะครับผมส่วน Line OA ก็เป็นลิงก์แค่ทักลิงก์มันก็เข้ามาเลยถ้าเป็น Line OA เป็นช่องทางธุรกิจซะส่วนมากแต่ว่าถ้าเป็น Line ID tharush256ก็เป็นเพื่อนกันนะครับผม ผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผมดูลายมือไพ่ซีโง่เฮงผมเป็นหมอดูไพ่ยิปซีโง่เฮงนะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ซีโง่เฮงแล้วก็ ผมเป็นโค้ชส่วนตัวให้คุณสดๆแล้วลายมือไพ่ซีโง่เฮงเนี่ยผมดูให้คุณสดๆผ่านทาง speakerphone ผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็เราตอบโต้กันแบบผ่านทาง call โทรไลน์กันนะครับผมก็ดูสดๆเลยผ่านทางโทรไลน์ก็นัดเวลานัดอะไรสดๆผ่านทางโทรไลน์ก็ประมาณนี้แล้วส่วน ใครที่ไม่สะดวกผ่านทางโทรไลน์นะครับผมที่แบบว่าไม่อยากคุยไม่อยากอะไรผ่านทางโทรไลน์หรือไม่สะดวกไม่มีเวลานัดเวลาที่ถูกต้องที่เหมาะๆไม่ได้ก็ให้ผมพิมพ์ส่งไปหรืออัดเสียงส่งไปก็ได้แต่ผมจะถนัดอัดเสียงมากกว่าแต่ว่าถ้าให้พิมพ์ส่งไปก็ได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วส่วนใครที่เห็น ผมจะบอกว่า นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ไปแล้วลายมือพี่ซีโง่เฮงดูยังไงหรือยังไงก็สอบถามมาแต่ว่าใครที่ ต้องการมาที่สำนักงานมีดูอยู่ ก็มีลายมือพระซีโง่เฮงตัวเลข4แบบ 4อย่างรวมกันนะครับผมแบบ VIP แบบที่สำนักงานปรึกษาการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยหรือความรักหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่สำนักงานปรึกษากันยาวๆตัวเป็นๆไปเลยที่สำนักงานอย่าแบบยาวๆเลยเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ช VIP แบบเต็มที่ก็ที่สำนักงานกับแบบธรรมดาที่สำนักงานแบบลายมือพระซีจะเปิดได้ชั่วโมงครึ่งแบบมี2แบบ VIP กับแบบธรรมดานะครับผม2แบบก็ประมาณนี้ ก็ขอช่องขอที่อยู่มาได้ถ้าหากต้องการมาที่สำนักงานขอรายละเอียดมาได้ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมนี้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาท่านเพียงเท่านี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ